ต่อไก่ไก่ป่ากระทากเลย เสียงดังสนั่นเลย เออ เรียบร้อยป่านนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย ลาบปากแล้วมื้อนี้
แม่นแม่น
โอ้โต
สิต้มนะ ต้มซั่ว
โอ้ ข้อยก็บ่เคยกิน โอ้ย ยัง มันก็ยังเป็นๆ อยู่นะ
ยัง เอาแม่ มา มาทุกคนมา อย่าว่าซั่นมาสิ ขอโทษบาดละคำ
ตัว
ถืกใจเพิ่นขนาดแล้วได้เด้นี่
ครับ ขอบใจนำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในยามแลงๆ แหละ ตอนนี้เฮายังอยู่ป่าอยู่เด้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ 3 โมงแลงแล้วเด้ ตอนนี้ก็ ส่วนทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน ยังบ่ทันละมาจักคน ไปอยู่ถ้ำพู้นก็มี ถ้ำพี้ก็มีนะ นอนอยู่อู่นี่ก็แม่น บ่าว Athit ก็นั่งเผาย่าง ย่างเนื้อ หนูก็ได้มาเพิ่มหลายโตเติบ รวมแต่หนูมาใหม่มื้อเช้านี่ก็ประมาณสัก 20 โตนะ แล้วก็หนูเก่ามื้อวานนี่ ใส่หีบนั่นก็มี ใส่หิ้งซื่อๆ ก็มี แล้วแต่สถานการณ์ อันนี้ขาอีเห็น มีดผ่าก็ได้ บัดนี้ก็สิผ่าหมากพอกไปใส่กับก่อน หมากพอกก็เห็นแต่สี่หมาก พอกเอามาบักหลาย จักทีมงานเฮาไว้ไส หาบ่เห็น
เอามันเด้
มันบ่
มันหนึ่งเอาไม้เด้
มันใส่นี่บ่อยากคักปานใด
บ่คักบ่ แม่นแล้ว สู้บ่พอบ่ได้
สู้พอกบ่ได้ดอกเรื่องมัน
นี่
เฮ็ดหยังอะนะ
มานึ่งข้าวเด้
เอาแล้ว ลุก <laughs> มาแต่นอนว่านึ่งข้าวกิน เออ
นึ่งข้าวกัน จึงสิไปหาลัดแลงคือกัน
สบายเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ย
คือซื่อเนาะ
ซื่อ บ่ต้องห่วง
โอ้ โอ้
กินข้าวก่อนจึงไป
ใจเย็น
ไปตอนนี้ไปนั่งร้านแรกหิวข้าว โอ้ย จะนั่งก็มา บ่พอเฮิง บ่พอข้าว อันนี้เฮากินเต็มที่เด้ ไปนอนดึกๆ จึงมาก็ได้
เอา ก็สักก็สิไปก่อนซะ
ไป ไป มัน
ก็จะน้อยก็มาดอกซะ หิวข้าว
<laughs>
อันนี้เป็นบ่อนตากปลาของบ่าว Athit โอ้ยแมงวันตอมเด้ ยังแห้งบ่คักปานใด แมงวันตอมเดี๋ยวบัดมาสิเอา ไปย่างแห้งดีๆ มาจักสิเอาไปย่างไฟเพราะว่า หิงเฮามันเต็มนะแต่ว่ามันจะแห้งแล้ว แต่บ่ได้เสียขี้มันเลย อันนั้นเลยโอ้ลืมเสียขี้นะ จักสิเป็นปลาแห้งหรือสิเป็นปลาหยังบุ ไก่ปลานะ ไก่ปลาแซวแซว กะเล่น ย่างออกมาวิดดงออกมาเพิ่นว่า มีแต่ด่าน ไปฮอดผู้ก็เป็นผู้ โอ้ย สิไปใส่กับอยู่ไสบัดนี้ เอากลับมาเก่าหลังนี่ น้ำนี่บ่ได้บกเด้อ น้ำค่ำ อยู่เทิงๆก็ออกบ่อ ใสจริงๆเลย โอ้ เย็นอยู่ดีได้ กินแล้วก็ล้างหน้าพอ ย่างมานี่ได้ยินเสียงนกเป่า อยู่ ไกลเติบ แนมเบิ่งก็คือบ่เห็นกกไม้นะ ถ้ามีกกไม้เสียงนกแซวๆแล้วก็ นกบินออกบินเข้าก็ต้องหลาย นี่บ่มีเลยได้ยินแต่เสียงนกเป่าซื่อๆนกเป่าก็บ่หลายเบิ่งทรง คือสิประมาณคู่หนึ่งหรือบ่3โตวนี่แหละประมาณแหละ ไก่ป่ากระตากเลย ต่อไก่ไก่ป่ากระตากเลย เสียงดังสนั่นเลย กระตากใส่แล้วก็ไปหนีเบิดเลย สิไปทางใหม่ก่อนบัดนี้ บ่ไหวเลย ค่ำเลยกลับก็บ่ได้ใส่ ว่าสิมาใส่กับหนูแต่บ่ได้ใส่ซ้ำ เอาโก้ย ตั้งบ่ลุ่งอีหลีเนาะหากินทางอันนี้นี่ ด่านพกด่านหยังนี่ บ่ได้เลย ยาในพังพร พังพรนี่แล่นเข้ามาแล่นมาแต่เงาใหม่แล่นซอดๆๆมาจอดอยู่นี่ เฮาก็อยู่นี้นี่บ่าวอาทิตย์นี่อยู่เงาใหม่ตัวนี้ ยิง ปะ บ่ถือ อากู ตายเลยแนวนี้ ยิงบ่ถือยังบ่พอมันก็คานเดือยๆๆขึ้นไปนี่ กระซากลูกสอบออกว่าสิไปแล่นไปลัดหน้า ผัดว่ามีปัญหาอีกอาวุธเฮาก็ได้ โอ้ เมื่อก่อนบัดนี้บ่ได้ใส่ดอกกลับก็ได้ ไก่ก็ตีปีกตุบๆใส่อยู่ โอ้บ่จักหลายเลย เป็นจั่งใดวะ บริการนี่บ่ยิงแต่ละเทื่อบริการเด้ในแถว ใกล้ๆคิดว่าสิถือก็เลยบ่กาด มันสำปะหลังเหยื่อหนูเด้นี่ เขาเจ้ามาใส่กับหนู โอ้ เขาเจ้าคือสิมาใส่เรื่อยๆเบิ่งส่งแถวนี้ ดีแหละเฮาบ่ใส่ใส่ไปก็บ่ถือ เสียเที่ยวซื่อ ว่าสิขึ้นไปใส่อยู่ภู แต่เผอิญไปเจอไก่ ก็เลยต่อไก่คือสิเข้าคือสิเข้าก็บ่เข้าจักเทื่อ เลยบ่ได้ไปไสเสียเวลาซื่อ จะได้เอาแนวนี้เลยบ่
แม่น
โอ้โหหมดเขานะ
บ่มวยแมงมันบ่
ว้าย
แมงวันน้อย
บ่ได้กวบบ่ได้โปกหยังเลย
บ่ จะนั้นมันขึ้นก่อนจะปง จะปกนะ เอาถุงยางมาใส่
โอ้ ก็ถุงยางมากวบไปจบเลย
เออ ถ้าเบิ่งโลดแบบเดียวกับข้าวนึ่งนี่หวดแล้วนะ
โอ้
แต่ว่าสิ อันนั้น ดังบ่ได้แฮงปานใด คันดังแฮงมันสิปูม
เอาแบบเอาใจเย็น
แม่นๆ ฟังเสียงมันเลย บ่แม่นฟังหยังนั่นนี่ ฟังเบิ่งคันมันดัง แช่ น้ำบ่ทันละบก
เออ
กะจี้เบิดแล้ว
โอ้
ฮ่า หันเบิด
อันนี้ก็ทีมงานเพิ่นต้มน้ำไว้กิน เพราะว่าเฮากินน้ำดิบหลายเฮาก็เจ็บท้อง
แม่น
น้ำห้วยมันบ่คือน้ำค่ำ ก็น้ำค่ำก็จะเจ็บๆ ได้
แม่น
แบบว่ามันเป็นใบตองอีหยังเด้
ดีแล้วกินน้ำฮ้อน
กินน้ำอุ่นน้ำฮ้อนนี่แหละ ฆ่าเชื้อก่อน เออ ในพายกระปูเด้
เพิ่นบ่ ไปลัดแล้งเลยสิ
เวลาแล้ง
ไปแต่เว็น เพิ่นไปแล้ว เพิ่นว่าประมาณ 8 โมง ประมาณ 2 ทุ่มเพิ่นว่า
สิมา
เออ เพิ่นว่า
โอ้
ถ้าเพิ่นกินข้าวบ่ หรือว่าดึกก่อน
ถ้าเพิ่นก็ได้ บ่ยาก
ถ้าบ่ ถ้าก็ถ้า เนาะ เพิ่นไปบ่ได้ไกลดอก ใกล้ๆ นี่พกมิน ทางมิน
โอ้
เพราะว่าเพิ่นชวนข้อยอยู่ ข้อยไปบ่ได้ ข้อยถ้ากินยานำเจ้า
<laughs>
ข้อยปวดโตจริงๆ น้อย ยันว่ามันไปฮอดพุ้นมันมืดนะ
เออ
ก็บ่ได้แฮงดอก หน่อยหนึ่งหั่น แต่ว่า
เออ ป้องกันไว้ก็ดี ก็ตัวนั้นดึกๆ อากาศเย็นมันอันนั้นได้ มันขึ้นได้
เออ ดี ดีแต่เจ้าเอายามาเนาะ
เออ
ขอบใจหลายๆ
เออ
ไปที่
มาจากทางใด
มาแต่หาหากยาก่อน
หากยา
แม่น
ยาดีหยัง
หากยา
ฮะ
ยาดีปวดหลังปวดเอวสารพัดโรค รักษาได้เบิด
พุ้นน่ะ เออ
ต้มน้ำกินได้
ให้เรากินน้ำติซะ กันเราไข้นะ
อันแหละจังว่าสิ
เออ
คือว่ารักษาทุกอย่าง
มันเป็นกกอีหยังเลย
กกขอนแคน
โอ้ กกขอนแคนเขากินดอกกันนี่บ่
แม่นๆ
โอ้ เจ้าก็เก่งเนาะ
โอ้ หมอเก่า
สมควร สมควร หมอเก่าบ่
ทีมงานเขาพ้องู งูหยังเลย งูเห่าบ่
บักใหญ่หนึ่ง
ถือบ่ จะได้
โอ้ บ่ถืก
เอาแล้ว
เอาเลย
ตีเอาตี เออ เรียบร้อย ตอนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย
บ่ยากนะ นักเลงเก่าเนาะ กินแล้ว ได้อาหารได้เด้
เออ มันไปบ่ได้แล้ว เอาอีก เอาอีกอะ เอาอีกค่ะ
ขี้ออกได้ละ
ฮะ
เบิ่งเหล็กตะปูข่อย ซ้ำกันกับเหล็กแปรก็หักบ่คอ
<laughs> เหล็กตีเลย โอ้โห
เจ้าอย่านะ
ระวังเลย มันเป่าพิษใส่รถอะ
เออ มันเป่ารถ มันถืกเหล็กข่อยกัน
ไปนะ ไปยัดนะ
ยัดบ่
ยัดรถนะ นำรถนะ ถืกคอมันแล้วฮะ
อย่ามันคดนะ
ระวังลูกหว่านพงเด้อ
โอ้
ว่าแล้ว
จบกันตำเบียดเลย
ว่าแล้ว
จัดหน่อยพุ่นเนาะ
เฮ้ย
เอ้ย
อาจจะได้เลยนะ
มันทีดมันทีด <coughs> จะเอาวิธีใหม่นะบัน
จะได้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
โอ้
มันบ่เป็นหยังดอก
งูเห่าดอก
งูเห่าพี่น้อง
เออป้าแล้ว
นี่บ่ได้อาหารแรงละ
โอ้
เจ้าก็กินบ่
นี่บ่อยากกล้าเด้อ
บ่กล้าบ่ไอ้บ่กล้าตอนมันดิบบ่
อ๋อ
เนาะข่อยคือกันบ่กล้าคือกันแนวนี้
เออ
ถ้ามันสุกแล้วเออกล้า
แนวนั้นบ่
คักๆนี่แหละอาหารเฮา
จัดซะ
ฮะ
จัด
ลดละเลิก
โอ้ได้มาแล้ว โอ้
หมานปากแล้วพี่น้องนี่
มาแล้วเนาะ
หัวหน้าเพชรเพิ่นลงไปตักน้ำพออ่อน
ลาบปากแล้วมื้อนี้
แม่น
โอ้โต
สิต้มนะต้มสัว
โอ้ข่อยก็บ่เคยกินโอ้ยยังมันก็ยังเป็นๆอยู่นะ
ยังอยู่
โอ้โต
แต่ว่าสิตัดหัวมันออกจักหน่อยนี่
เออเอาพิษออกเนาะ
เอาพิษมันออก อ่ะไปต้มก่อนมัน
คักแล้วข่อยได้ยินมาว่า งูทุกอย่างถ้ามันมีพิษนี่เฮากินได้เบิดว่าแต่มันสุกแม่นบ่
แม่น
เอองูก็คืองูอันนั้นก็ทำท่าอย่างยังกินได้
ได้ข่อยนี่กินนี่จะเบิ่ง
ฮะ
ข่อยก็มักผู้หนึง
เอาว่าแต่มันสุกแล้วกินได้เบิดก็ถ้ามันบ่สุกแล้วโอ้มันพิษมันบ่ตายบ่ได้ได้
แม่นๆคือจะเว้าบางอย่างนี่ตีตึ้มถามมันฉีดมันนัวบ่ตัวนี้ตอบบ่ถึก
<laughs>
เฮ็ดเฮานัวคัก
เออแม่นเลยนะ
งูสิแท้นั่นแหละ
เออ
นะนี่ฮันต้มสุกกว่าสิบอกเบิ่งรสชาติมันเป็นจังได
เออโอเคก้อยบ่
ก้อยไข่มดแดงอาหารชั้นสูง
โอ้แนวนั้นอีก
คักแล้วนะ
อาหารชั้นสูง
แม่น
หาเองเฮ็ดเองเนาะ
หาเองเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
กินกับบอลกินกับบอล
ให้แซ่บนำแน่ได้
เออ
สิแซ่บแต่ผู้เดียวบ่ได้ได้
ชิมเบิ่งไหมคักอยู่บ่
ให้ข่อยบ่ซิม
แม่น
เจ้าซิมโลด
ก็ชิมบ่
เจ้าซิมโลด
เออสิชิมให้เบิ่ง
ข่อยโลดซิมของผู้นั้นของผู้นี้อยู่บ่ถอยเป็นจังได๋
คักเลยเด้
คักบ่
แม่น
ปีนปีน
ปีนบ่นี่
เออ
ว้าโต
นี่ต้มกอแจวมาเบิ่งตินี่
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วนี่
ไอ้ทิศเฮ็ดเวียกนี่
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
อันนี้หัวหน้าเพชรเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่ หัวหน้าเพชรเพิ่น
บ่นะเจ้าได้ยิง
อยู่กับบอลเอากับบอลเลย
เป็นจะได้นี่ฮะคือแอมเป็นจะได้มานอยู่บ่
โอ้ยสิมาหรือยัง
ฮะ
ได้ยินแต่เสียง
เสียงอี
แม่แล้วไปอยู่ไกล
ได้ยินแต่เสียงพระเจ้าโชกันนี่แหละอยู่พุ่นนะโอ้
โอ้ยไปหลีนอนอยู่ไกลๆเดี๋ยวบ่จักเนาะ
โอ้ยพุ่น ประมาณ2 กิโลไปแล้ว
บ่มันคือได้ยินจ้ะ
มันเป็นแบบมันสูงนี่อยู่นี่ฮะ
เออ
มันสูงกว่านี้ครับนั่งหันมันนี่
เอาบัดนี้ก็ ทีมงานเฮาก็ พากันย้ายเครื่องของลงมากินข้าวอยู่ลุ่มมันจังได้บรรยากาศ โอ้ข่อยลืมเอาหยังเด้
ยันมุดจื้อ
จังยันหมดชื่อ นี่ โอ้อาหารเฮา นี่ ก้อยไข่มดแดง ปิ้งขาอีเห็น อันเก่าหั่นแหละ แจ่วแล้วก็
ๆต้มงูตาย
ต้มโอ้ยงูเห่า
งูเป็นมันบ่กินบ่ได้เนาะ
เออเอาถ้วยแจ่วมาได้แล้วลืมนะฮะ
เด้เจียว
เจ้าเฮาตัวนี้
โอ้เจียวหนาเพิ่นเนาะ
แจ่ว คนละแจ่วเลย
โอ
โอ้นี่บีมัน
้
โอ้เอาบีมาใส่เอาบีมาใส่
เอาบีมันใส่
อุ้ย แซ่บๆเลยนี่
แน่นอนแน่นอน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้ยเสียดายบ่มีผ้าผักเนาะ ผ้าผักนี่คักดูได้นี่ อ๋อหอมหุยๆเลย
ลองบ่
น้ำลายไหลเลยเดี๋ยว
โอ้
ต้องชิมแล้วจ้ะ
โอ้ย
<coughs> มันก็สุดนี่นี่แล้ว ต้มดีๆเนาะ
โอ้ยงูสิงก็บ่ได้ซ้ำดอกนี่ฮะ
มันสิไปซ้ำ ของ
อันนี้แหละแซ่บเนื้อมันแบบคักแล้วนะ
นี่ เจ้าบีมันไปก้อยแจ่วเลย
โอ้ เพิ่นจะได้ทื่นผู้เดียวเพิ่นเด้เนาะ
โอ้กินอยู่แล้วมันจะไปถือมันลงน้ำเลย
โอ้
แนวนั้นบ่
เปื่อยแล้วบ่
เออ
อ๋อตัว
โอ้โหบอนบี้มันอยู่อีกเนาะ
อ๋อมันเฮ็ดจางปางเด้
เอ้ามันดำคือลืออยู่เนาะ
โอ้บีมัน
เสียนเฮ้ย
บีมันใหญ่เลย
โอ้คือมาหอมแต่ว่า
หอมบ่ โอ้นั่นมันเป็นหอมเนี่ย
โอ้
นี่ เอาเด้อ ไผยังหมอดกระบอง
หมอดกระบอง
หมอดกระบอง
อย่าสั่นดิแหละ
หัวบ่สั่นมันสิไปแตก
บ่แล้วมือเจ้าสั่นโพดมือเจ้าทำเส้นโพดเลย
อ๋อ จะได้มันหิวเหล้าเนาะ
หิวบ่เออได้
หิวเหล้าหรือหิวเขา
หิวข้าว
จัดให้นี่
โอ้
นี่เอามานี่
ชิมเจียวก่อน
บ่ได้
โอ้ ขมๆหวานๆ เบิ่งนะ
บ่เท่านั้นบ่
หึ
บ่เท่านั้นบ่
ชิมอันนี้มีมันก่อน
โอ้บ่ได้เผ็ดบ่แจ่วฮะ
โอ้ยมักพริกมันก็เผ็ดนี่เนาะ
น่ะขมๆหวานๆบ่ได้เด้อเจ้า
ซิมใส่มันนี่
ใส่บ่
<coughs> ใส่มัน
ใส่นู
เด้อ
โอ้ย
นี่เด้อ คำแรกแหกมานพี่น้อง
โอ้ย น้ำลายแตกเลย
ผู้บ่มักกะ
แซ่บ
มักก็กินกับข้าว
นี่ เป็นจังได๋รสชาติ
ยัง
ยังเลย ยังสิถามอยู่
รสชาติทัดออก
สุดยอดมันออกมัน
โอ้
มันกึบๆๆนิดหน่อยยำแบบใส่มันเนี่ย
มันกออยู่บ่
มัน
รสชาติ
ว่ามันกลืนลงได้
เดี๋ยวนั้นเนาะโอ้นึกว่ามันกอบ่กอดอก
มันก็ ฮะ
เอา
เนาะ เป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ
ซอยจุเนาะพี่น้อง
โอ้ยอายาสั้นนี่
เอาออก
ได้กินอยู่ดอก
นี่เนี่ย นั่งมากะคัก เด้อ
เอาแม่
มาทุกคนมาอย่าว่าสั่นมาสิ ขอโทษบาละคำ
ตัว
ถึกใจเพิ่นขนาดแล้วได้เด้นี่
เอามา
นี่
เอา
มา
เอามาพี่น้องมา
เขานำกันเขาตัวนั้นมาใส่เขาตัวนั้น
เขาค่อยนึงเด้
มากินข้าว
กินข้าวแล้วแล้วจึงไปเบิ่งเลยนี่
เอา กินข้าวก่อนบัดนี้
เบิ่งชิมก่อน
ชิมแจ่วเป็นจังได๋นัวบ่
คักอยู่แล้ว
คักเนาะ
แต่เฮาแล้วสิกินเนี่ยแปลกๆนะ
ข้าวเมืองก็แซ่บเหมือนกันนะ
อันใดอีกฮะ
เราตัวนั้นแหละมาไปบ่กิน
มาแก้ข้าวอีกบ่นี่
เออ
โอ้
นี่เขาไก่หมูก็ได้ติ
ได้
ยัง
หมูบ่หายติเนาะ
บ่ได้
ย่านหมูบ่กินแล้วหมูก็จะหาย
บ่แต่ว่าจะมี
เฮาคลำบ่มีแนวคลำ
กะลำตะกบจ่อไหมบ่
บ่เสาปูนกินบ่ได้ มัน
โอ้แนวนั้นเนาะ
เจ็บเขียว ยากอันนั้นนะนี่เพิ่มจะหน่อย ว่าซั่นว่าซี่เด้อ
เพิ่มดีกรีเขาอีก
แปลแบบว่ากินมันมีวิตามินนะ
โอ้
บ่ได้มักดอกปานใดดอก
หากระดึกยาลงวางยานี่กินอันนี้อีกแล้วเอ้า เจ้าเฮ็ด
เฮ็ดเลย
อ่ะจะหน่อย กินข้าวแซ่บแกมไข่มดแดง ตับมัน คำบักคักตับมัน
นี่
นี่เด้
อันนี้ได้ตับ
นี่เด้
โอ้
อ๋อทุ
เอาอีกจะบาท ตับมันห่อหนัง กับบ่ห่อหนังแม่นมันตายนะ
มันบ่แม่นติอันหนังที่ห่อตับ
เออ เออแม่นไหม
มาแล้ว
นี่พวงบีมันนำยม
ใช้บี
พวงบีมันนี่ดิ
โอ้
กับเขากัน
เขาเอาคำใหญ่ๆดูเขา
เขาบ่ มันชานใจบ่ออกพอจี
โอ้โห
มันแต่ว่าจะให้หมู่เบิ่งพอสิว่าเบิ่งคักอันนี้หมู่เต็บแบบนี้ นี่แม่เนาะ จัดให้ตามคำขอ หนังมันจำแจวบีเนาะ
เป็นจังได๋
เขาทาเมื่อ
โอ้ ก็ถ้าบ่เข้าท่าได้ซะ
เขาทามันเหือออกเนาะ
แม่นความจะว่าเลยนะ บ่ตีดอก
แต่บ่เขาท่าไม้พายเชียร์ เขา
โอ้ อันนี้ก็แฮนเลยกระดูกนี่
แน่นอนเนี่ย
โอ้
กำบ่ว่างแล้วนะ
โอ้ อันนี้พูไว้ในที่
กำบ่ว่างแล้วนี่
โอ้
เอาไปนั่นเหรอ
ไอ้เจ้าปะนะ ต้องล้างด้วย
ไอ้คือเขาว่าว่าหันถามกันเนี่ย บอกกันมาแต่บ้านแหล้ว ก็ถ้าเกิดไปภูไปผาเนี่ย เวลาถามว่ากินข้าวอิ่มหรือว่า ให้บอกว่าอิ่มหั้นนะ
บ่ให้บอก บ่ให้เว้าได้น่ะ
ให้เว้า มันจะถามมาน้อยๆ นะ หมอปลามันก็ลงเนี่ยเนาะ อิ่มแล้วบ่ กินข้าวละ อิ่มแล้ว บอกค่อยๆ แล้ว หมอนั่นจะให้บอกใหม่หั้นนะ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว มาว่า บอกอีก ยังเว้าคือเก่า ถามอีกมื้อนี้ อิ่มแล้วบ่ โอ้ย มาว่า อิ่มแล้ว อิ่มจะท้องจะแตก ว่า
ดีก็เพิ่น
นี่มันก็บ่แม่นนิทานเด้อ ก็ที่ว่าเขาเจ้าอะ ผู้หนึ่งหั่น ลาวเฮ็ดอาชีพรถดูดส้วม แล้วบาดนี้ก็ในช่วงโควิดน่ะเด้ แบบว่ารถนะเขาเจ้าบ่ให้แล่นหนทางแม่นบ่ ก็บ่ให้ไปบ้านนั้นบ้านนี้โลๆ เล่ๆ ลาวบ่ได้ดูดส้วม ก็ลาวพัดคุ้นกลิ่นส้วมเนาะ ก็ลาวบ่มีเวียก ก็ลาวก็จกก้นน่ะมาดม มันอันนั้นเด้ มัน
แบบ
มันติดแล้วนะคนมันติด
มันติดเนาะ เสพติดเนาะ
เสพติดเลยได้
โอ้ แต่พ่อว่านาเพิ่นเฮ็ดประจำ
โอ้ย เฮ็ดเรื่อยๆ บ่ดิ
เฮ้ย
ตื่นมายามเช้าไอ้กกไอ้กดตัวเองดมเลยเลย
ฮะ อันนั้นน่ะเอามาโลด เอามาโลด
โอ้ย อย่าเว้าความจริง อย่าเว้าความจริงว่าติ
อย่าความจริงมาเว้าติ
เออ โอ้ โต หมดเต็มเลย เดี๋ยวสิเอาไปค้างไว้ก่อน นี่ ทั้งที่แห้งอะนะนี่ ป๊า เต็มเลยได้ ป๊า โต โอ้ เต็มถ้วยเลย ได้สมควร เดี๋ยวเราสิไปย่างไว้ ไปใส่อันนะ จักสิใส่ได้หรือบ่เนาะ ห่างโพดบ่จัก กระแตเฮา ตากไว้อยู่เทิงก็ได้ เดี๋ยวสิดังไฟขึ้นอีก ดังไฟขึ้นแฮงๆ จักหน่อย ເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ນາຍພານກະປູ
ເຮັດແຕ່ກັບ
ມາແລ້ວກັບເມຍກໍມານັ່ງເຝົ້າກັນ ເຂົ້າປ່າກໍໄດ້ ໂອ້ຍວ່າ
ເນາະ
ແພງກັນແທ້ເດ້ວ່າ ຄືວ່າແພງກັນແท้ເດ້.
ໂອ້ຍ ແພງແລ້ວກໍຂອງ
ຫາກໍມາແຕ່ໄທເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ຕອນຢູ່ບ້ານນະເກງໃຈພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ.
ໂອ້
ບັດນີ້ມາຢູ່ປ່າ ຫ້ວຍ ມັນກໍອິດສະຫຼະຕາ.
ໂຢ ອັນນີ້ແນວນັ້ນບໍ່ ນາຍພານກະປູນີ້
ສັບແກັບຕະຫຼອດ.
ປຸດໂຕ ຊູ
ໂອ້
ໃຊ່ເລີຍ
ໂອ້
ໃຊ່ເລີຍ ແກັບຂອງເຈົ້າໄດ້ໂຊດ
ແຕກຢູ່ບໍ່ລະ?
ເອີ ບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ຊິໄດ້ກິ້ວອັນນັ້ນ ເອົາປືນອອກອີກແລ້ວນີ້.
ເປັນໃດ?
ເອົ້າ ຂອງບໍ່ໄດ້ຍິນແຕ່ວ່າສັບສຽງກຽນນີ້.
ໂອ້ ປາດບໍ່?
ໂອ້ ແນ່ນອນເດີ ເພິ່ນຍ່າງນີ້ ປານີ້ ເອົາໄປທອດເນາະ.
ໄປທອດກອບບໍ່?
ເອີ ແບບນີ້ ເບິດເທົ່ານັ້ນຄັກ ແລ້ວກໍຕຳບັກຫຸ່ງຂຶ້ນ.
ໂອ້ຍ
ກອບດີໆ ແລ້ວກໍງົມຖິ້ມບາດນີ້. ເຮີ້ຍ
ນີ້ ໂຕນີ້ມັນຊັອດເດັດນີ້ ນີ້
ໄຟໄໝ້ຫີງນີ້ບໍ່?
ເອີ ໄຟໄໝ້ຫີງນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ຍ ໄໝ້ເບິດແລ້ວນະ.
ໄໝ້ນະ ໂອ້ຍ ເວົ້າໄປ.